หมูย่างก็เป็นหมูย่างรสเด็ด คำใหญ่ๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ บ่ว่าสิเป็นทางใกล้ทางไกลเนาะ ฝั่งไทยฝั่งลาวหมู่เฮาครับ มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวต้อม ชาแนล คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวต้อม ชาแนล ได้เมนูแซ่บๆ เด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกครับ มื้อนี้เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาครับ เป็นเมนูแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงเนาะ หลังจากที่บ่าวต้อมไปแหย่ไข่มดแดงมาก็ได้มาแกงสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ ครับ มื้อนี้มาสองอย่างครับ เป็นแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง แล้วก็มีหมูย่าง เป็นหมูย่างสูตรเด็ดมาคือเก่าครับ แซ่บๆ บรรยากาศมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่ครับ อยู่ไฮ่ อยู่ไฮ่เนาะ ทางหลังบ่าวต้อมก็สิเป็นต้นผักหวาน ผักหวาน เอฟซี พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่เป็นต้นผักหวานเนาะ ต้นผักหวานกำลังป่งยอดงามๆ เดี๋ยวบ่าวต้อมสิเก็บมาแกงใส่อันนี้ให้พี่ให้น้องกินคือเก่าในคลิปหน้าคลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเมนูเด็ดเมนูนี้ไปก่อนครับ มากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บๆ เลยกับบ่าวต้อม โอ้ หมูย่างครับ หมูย่างมื้อนี้ มีหมูย่างมากับแกงขี้เหล็ก มา สำหรับแกงขี้เหล็กนี่ก็สิเป็นแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดงงามๆ โอ้ เลยสวยเลยไข่มดแดงมา แซ่บๆ ครับมื้อนี้ ของแซ่บ ของแซ่บ สำหรับไข่มดแดงแกงขี้เหล็กนี่ก็ต้องคุยคำใหญ่ๆ ครับ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เข้ากันดีปานหยัง แซ่บๆ กับแกงขี้เหล็กครับ หมูย่างก็เป็นหมูย่างรสเด็ด คำใหญ่ๆ แซ่บคัก ของแซ่บของเด็ดก็มีที่บ่าวต้อมคือเก่าครับ สำหรับเมนูแซ่บเมนูเด็ด แกงขี้เหล็กพุ้นวะ พุ้นนะ คุยคำใหญ่ๆ เนาะ มา สำหรับผักกับผักแกล้มครับ ก็เป็นผักกาดคือเก่า ผักกาดกรอบกับผักสลัด แซ่บๆ เลย ผักสลัดออร์แกนิกครับ หมูย่าง ครับ ครับ มื้อนี้ก็กินข้าวเช้าแซ่บๆ บรรยากาศแดดกำลังออกครับ อีตาเว็นขึ้นจักหน่อย ส่องหน้าบ่าวต้อมแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะ หน้าตากับบ่าวต้อมก็ยังคือเก่าหั่นละ แซ่บๆ คือเก่า ภาพบ่ชัดแดดส่องก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าอาหารแนวกินบ่าวต้อมมานำเสนอก็แซ่บคือเก่า ได้หมูย่างมาแกล้ม เข้ากันดีคักเลย สำหรับแกงขี้เหล็กนี่ก็ใส่ข่า ใส่หัวข่านำ อันนี้สิเป็นข่าน้อยเนาะ ใส่มันหอม ครับ ใส่หอมข่าแล้วก็ใส่ผักขะ ก็สิมีผักขะมานำ ผักขะแซ่บๆ คุยตอนผักขะคำใหญ่ๆ ของแซ่บครับ ของแซ่บ แกล้มหมูย่างไปนำ แซ่บคัก ของเด็ดของแซ่บครับ สำหรับแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง สำหรับช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลไข่มดแดงเนาะ ฤดูกาลไข่มดแดงครับ บ่าวต้อมก็ไปหาแหย่มา ในฮ่มบักม่วง ต้นบักม่วง ในไฮ่แถวนี้แหละครับ ก็พอมีพอได้กินอยู่สำหรับบ้านบ่าวต้อม ก็ถือว่าหาบ่ยากปานใดครับ พอได้มาแกง ขี้เหล็กก็มี ขี้เหล็กก็ปลูกไว้แถวนี้แหละ อยู่นำไฮ่นำข้างฮั้วข้างสวนครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนาะ พอได้แกงใส่กัน แซ่บคักครับ สำหรับเมนูแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงเนาะ มีกับแกล้มกับเป็นอันนี้ย่างหมู เป็นย่างหมูแซ่บๆ ครับ ได้ย่างหมูแซ่บๆ มาแกล้ม แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง สำหรับเมนูแซ่บเมนูนี้ก็แซ่บๆ นำกันกับบ่าวต้อมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซอยแชร์บ่าวต้อม ให้บ่าวต้อมได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าครับ สำหรับเมนูแซ่บเมนูนี้บ่าวต้อมก็สิขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ พบพ้อกันกับบ่าวต้อมในเมนูหน้าได้ครับ มาแซ่บๆ นำกันอีกคือเก่าเนาะ ไป มื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ